ที่พวกเรามันเกินกูเกินบานะ มันจะเหมือนกับวัดวารามก็เหมือนกับเป็นถังขยะไปเลยอ่ะ เป็นที่สั่งสมถังขยะ เป็นที่สั่งสมพวก ไอ้เปรตพวกผีพวกหมูพวกหมาพวกสัตว์เดรัจฉานต่างๆไปเลยนะ แล้วพวกเราเคารพพระพุทธเจ้าไหมล่ะ ที่เราพูดขึ้นนี่เราพูดโดยสมเหตุสมผลนะไม่ใช่ว่าเราพูดนี่ประมาทจากเรื่องหมู่คณะครูบาอาจารย์ใดๆนะ ถ้าเป็นพระเป็นธรรมะแท้ต้องแยกแยะ พระเจ้าพระธรรมมานี่เราเป็นพระพุทธเจ้าเองหรือไง ฮะหลวงปู่จะถามหรือพวกเราเป็นพระพุทธเจ้าเองหรือไง จึงจะมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ สามารถที่จะโปรดพวก เนยยะไอ้พวกปัทภปรมาได้อะ ฮะพวกเราเป็นพระพุทธเจ้าหรือไงเอ้ยเป็นพระพุทธเจ้าองค์ศาสดาเอกเกินพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์หรือไง เป็นมหาพุทธเจ้าหรือไง ฮะ ก็อยากจะถามหมู่คณะครูบาอาจารย์ทุกรูปนั่น จะพูดกันได้งั้นเหรอก็แสดงว่ามันธาตุเข้ากันด้วยธาตุเลวอาจารย์ก็เลวไปด้วยลูกศิษย์ลูกหาก็เลวไปด้วยนั่นมันก็เลยเลวซ้ำๆกันไปด้วยนั่น เราเอาธรรมวินัยขึ้นไม่ใช่ว่าหลวงปู่หลวงตารูปนี้จะยกทิฏฐิมานะขึ้นเราไม่มีนะเราพูดให้ฟังตรงๆนะ จะจัดงานนะจะ จัดการอะไรก็ตามจะทำอะไรก็ตามมันก็ต้องอยู่สมเหตุสมผลตามธรรมตามวินัยไม่ใช่เหรอ เพราะเราเป็นบุตรของพระพุทธเจ้านี่ เราไม่ใช่พวกเปรตพวกผีพวกนรกมหาเวจีอะไรๆนี่ใช่ไหมล่ะ เราจะทำอะไรขึ้นสมเหตุสมผลตามธรรมตามวินัยนะดูนะ นั่นสิว่ามิถุนาเราจึงไม่อยากให้ พวกเลอะเทอะเข้ามายุ่ง เพราะเราไม่ใช่ผู้พิเศษ ที่ไปสอนพวกเปรตพวกผี ให้กลับเนื้อกลับตัวใหม่ได้โน่นไปหาผู้พิเศษโน่น อยู่ในนรกขุมไหนก็ไปที่ผู้พิเศษอยู่ในนรกขุมไหนก็พากันไปนั่น มันจบลงตอนนั้นน่ะ เราไม่อยากเห็น เลอะเทอะในวัดวาอารามนั้น เมื่อมันเลอะเทอะเป็นไงล่ะเหมือนบักทิแย้มมัน เห็นไหมล่ะก็เหมือนบักทิแย้ม ชอบอย่างนั้นเลยพวกเรานั่นหรือเป็นศิษย์บักทิแย้มกันหมดนั่นเหรอ หรือเป็นศิษย์นั่นพวกเปรตพวกผีกันหมดนั่นเหรอ ไม่ใช่ศิษย์ของสมณะโคดมพุทธเจ้ากันเหรอ นี่เราเข้าไม่เข้าไปก้าวก่ายนะแต่นี่ก็คือธรรมก็คือวินัย พอเราพูดขึ้นก็บอกว่าเราว่าหมู่ว่าคณะ ตำหนิตีเตียนหมู่นั่นแยกแยะไม่ถูกก็แยกแยะถูกแล้วตามธรรมตามวินัยเราจะแยกแยะ ตามอะไรล่ะตามทิฏฐิมานะของตัวเองนั่นเลย ไม่มีนี่ที่จะแยกแยะตามทิฏฐิมานะของตัวเอง พอเราบวชมาแล้วเราต้องอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยน่ะต้องเป็นศากยบุตรพุทธชิโนรสนะ พระเจ้าตรัสยังไงเราก็เอาอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ เราเป็นผู้ปฏิบัติตามนี่ สาวกภูมิเราเป็นผู้ปฏิบัติตามนี่เราไม่ใช่ตรัสรู้เองเห็นเองนี่หรือว่าพวกเธอเป็นผู้พิเศษ หรือยังไงพวกเรานั่น มีหูมีตาเลยหรือไงที่จะนำหลักคำสอนที่เลิศที่ประเสริฐออกมาเผยแผ่ ไม่มีจิตไม่มีใจที่เป็นพระเป็นสมณะไม่มีจิตไม่มีใจที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาเลยเหรอ เห็นไหมล่ะพวกในหลวงรอจิบนั่นน่ะ อันนี้เป็นวัน เฉลิมพระชนมพรรษา ที่เราเรียกสนิทปากมาตั้งแต่เราเป็นเด็กว่าเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระราชินี นั่นพระนางเจ้าสุธิดานี่ ที่เป็นคู่บุญบารมีของพระองค์รอสิบดูพระองค์รอสิบที่ พ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นสายป่านี่ท่านแต่งตั้งขึ้นมา ให้มียศถาบรรดาศักดิ์เพื่อที่จะได้กำลาบพระที่ไม่ดีพระนอกรีดบ้าง เจตนาของพระองค์นั้น ไม่ใช่ว่าตั้งยศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นก็จะได้ดิบได้ดีเป็นผู้วิเศษ เพียงแต่ตั้งยศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นให้พระดีพระสุปฏิปันโนปฏิบัติปฏิบัติชอบตามธรรมตามวินัย มีฤทธิ์มีอานุภาพ พอที่จะบีบบังคับพวกพระเล็กพระน้อยที่นอกรีดได้ เจตนาของพระองค์อย่างนั้นต้องการที่จะให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมั่นคงสืบๆไป ไม่ใช่ว่าตั้งยศถาบรรดาศักดิ์ขึ้น เพื่อให้เป็นผู้พิเศษอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่มีลูกเนี่ย พระองค์รอจิบนี่ ท่านฉลาดลักแหลมที่จะปกป้องพระพุทธศาสนา เห็นไหมล่ะไปหมดเลยนั่นพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่ใช่ว่าน้อยรูปหลวงปู่ บุญมา คัมภีร์แล้วธรรมโมอย่างนี้ หลายแต่หลายรูปนี้ดังที่ลูกเห็นนี่ลูกก็เอาภาพมาให้ดูเนี่ย นั่นเห็นไหมล่ะพระองค์แต่งตั้งขึ้นให้มียศถาบรรดาศักดิ์เพื่อจะเอาตำแหน่งนี้ไป ปกป้องพระพุทธศาสนา ให้พระเล็กพระน้อยที่เป็นพระนอกรีตหรือพระผู้ที่ไม่มียศตัวนี้ ได้เกรงบ้างแต่ส่วนมากมันไม่เกรงที่มันไม่สนใจกับสิ่งนั้นหรอกไอ้พวกนี้ทิฏฐิมานะมันเกิน ในสามแดนโลกธาตุที่ว่าทิฏฐิมานะมีมากนี่มันไม่มีมากเท่ากับนี่อยู่ในหัวจิตหัวใจของพวกพระหรือวาสุติกาเหล่านั้นที่เป็นพวกมหาโจรปล้นศาสนานี่มันเป็นอย่างนั้น งั้นวัน ที่19มิถุนาเนี่ย ลูกยังขอแล้วขออีก ให้เรานี่รวมลูกศิษย์ลูกหา เพราะว่าเราไม่มีงานการใดๆตั้งแต่ที่เรามาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2552จากนั้นก็ต่อมาเรื่อยต่อมาเรื่อยจนถึงปัจจุบัน ลูกก็ขอว่าที่จริงเราจะไม่ให้มีนะ เราไม่อยากจะยุ่งกับต้องลูกเนี่ย เห็นไหมล่ะอยากจะบอกว่าเฮ้ยพระจะมีอะไรจะไปหาจัดงานวันเกิดวันกบอะไรจะว่าอีกงั้นน่ะอันนี้ลูกที่ขอเขาขอรวมกันสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญ เพื่อ มุทิตาพ่อแม่ครูอาจารย์พ่อยินดีกับพ่อแม่ครูอาจารย์ หรือพ่อเราจะว่าไง เห็นท่านมีความสุขจะไม่พอยินดีกับท่านเหรอ หรือเจ้ายังไงล่ะ เห็นเขาได้ดีได้ดีจะไม่พอยินดีกับท่านเหรอ เห็นคนนั้นคนนี้ได้ดีเราจะไม่พอยินดีกับท่านเหรอหรือกับคนนั้นคนนี้แล้วก็เอาหมู่คณะได้ดีได้ดีหมู่คณะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือวงศาคณาญาติร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเราไม่มุทิตาสาธุการกับ เราที่เป็นวงศาคณาญาติอย่างนั้นเหรอหรือยังไง หรือเป็นเจ้าลัทธิเจ้าทิฏฐิ ว่าตัวเองต้องเก่งต้องเลิศต้องประเสริฐกว่าคนอื่นอย่างนั้นเหรออย่างนั้นพรหมวิหารสี่ก็ไม่มีสินั่น ถ้ามีพรหมวิหารสี่ การที่จะเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นไปไม่ได้ มันไม่สมบูรณ์บริบูรณ์นั่น พรหมวิหารสี่ต้องสมบูรณ์บริบูรณ์แห่งพระแห่งสมณะ พอเข้าใจไหมที่พูดเนี่ย ไม่ใช่ว่าไปมาจากช่วงหมู่คณะครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้นะที่ผมพูดนี่ผมไม่ได้มีเจตนาจะลามกจกกระเปนนะผมต้องการให้พระเรามีพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ผมต้องการให้มีตัวนี้ แต่ให้แยกแยะไม่ใช่ว่าเป็นการหลง นี่บอกว่าเอาหลวงพ่อน้อยมีพรหมวิหารสี่ ไหนทำไมจึงตัดขาดจากหมู่จากคณะมันก็มีทั้งดีทั้งเลวนั่นแหละ เราต้องไปเลือกเฟ้นที่เขาเลือกเฟ้นอยู่นี่ไงอ่ะก็เลือกเฟ้นตามธรรมตามวินัยนี่จะเอาอะไรมาเลือกเฟ้น ก็ผมไม่ได้สูบบุหรี่นี่ ผมไม่ได้กินเหล้าเมาสุรานี่ นั่นอ่ะผมไม่ได้กินข้าวตลอดเวลานี่ เหมือนกับหมู่คณะนี่ผมไม่ได้เคยใช้โทรศัพท์โทรศัพท์เหมือนหมู่คณะนี่ ผมไม่เคยเล่นบ้องฟืนบ้องไฟนี่ ผมไม่เคยทำเครื่องรางของขลังออกขายนี่ นั่นอ่ะ ผมต้องการให้เป็นระเบียบตามธรรมตามวินัย เพราะเป็นสถานที่มหามงคลเรียกว่าวัดวารามแล้วจะว่าไงล่ะ อันนี้วัดวารามจะเป็นสถานที่สั่งสมกองกิเลสอย่างนั้นเหรอแล้วจะอะไรไปสอนโลกสอนสงสารเขาล่ะผมก็อยากจะถามหมู่คณะครูบาอาจารย์นั่นน่ะ ไม่ใช่ว่าผมพูดขึ้นนี่ตำหนิติเตียนหมู่คณะครูบาอาจารย์นะจะไปทำอะไรผมก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะเพียงพูดให้ฟังตามธรรมตามวินัย มันเป็นหน้าที่ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ว่าหน้าที่ของพระจะทำอะไรหรอกทำหลักวินัยนั่นนะ งั้นการงานต่างๆที่ทำก็ทำตามที่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงาม เมียบวชมาแล้วเป็นการสั่งสมกองกิเลสบวชมาแล้วภาวนาเพื่อละกิเลสนั่น ละเปรตละผีในใจของตัวเองนั่น นี่หน้าที่เดียวเท่านั้น หน้าที่รักษาหลักธรรมหลักวินัย หน้าที่ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนหน้าที่ภาวนาเพื่อละกิเลส เป็นหน้าที่เดียวเท่านั้น ไม่ใช่เป็นพุทธพาณิชย์มีกิจการทางโลกนี่หรือเมื่อหมู่คณะครูบาอาจารย์จะว่าไง นี่ออกมามันไม่เหมือนที่ ผมคิดดีที่ผมไม่อยากเข้าหมู่คณะก็เรื่องนี้แหละ ผมคิดว่าสถานที่ที่สงบงบเงียบที่สุดก็คือวัดวาอาราม สถานที่ที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายก็คือทางโลกทางสงสาร ผมคิดว่าผมอย่างนี้ ตั้งแต่ที่ผมอยู่กับพ่อครูอาจารย์ ในสมัยที่ผมครองฆราวาสนั้น ผมไม่คิดว่าจะเป็นเหตุแบบนี้ สถานที่ที่สงบงบเงียบก็คือวัดวาอาราม เป็นสถานที่ที่ประพฤติปฏิบัติตนละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะละเปรตละผี ในจิตในใจของตัวเองได้ ผมเชื่อของผมอย่างนั้น แต่เวลาก็มาจริงๆแล้วก็ดังที่เห็น ส่วนมากวัดวารามเป็นสถานที่สั่งสมกองกิเลสที่นั่นผิดกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไหมล่ะ เจ๊ผมว่ายังไง เป็นสถานที่ที่สั่งสมกองกิเลสหรือเป็นสถานที่ที่ถอดถอนกิเลสเปรตผีก็พิจารณาเอาตามในนี้นะ นั่นหลักตัดสินหลัก ที่พวกเราได้ศึกษาความรู้หลักตัดสินธรรมวินัยก็มีอยู่ พิจารณาเนืองๆของภิกษุก็มีอยู่ ที่พระองค์พระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามแล้วเราจะว่าไงอ่ะ ทุกวันนี้มันปีนเกลียวปีนเกลียวไปหมดผมก็เลยไม่อยากเห็น อยากเห็นสถานที่ที่เป็นวัดวารามที่เป็นสถานที่มหามงคลเป็นที่สั่งสมของกิเลส เปรตผีก็เข้าถึงในใจที่เห็นไหมล่ะ วัด ครบวงจร มีโรงแรมในวัดเนี่ยคำว่าโรงแรมนี่มีอะไรบ้าง ก็ลองพิจารณาที่เดี๋ยวคนไปพักมาจากจุดอื่นก็ไปพักเหมือนที่วัดวารามอยู่ทางภาคเหนือหลายวัดนี่ ผมก็ไปดูหมดแล้วแหละ ในสมัยผมที่ท่องเที่ยวอยู่ที่เขตชายแดน เป็นโรงแรมในวัด ไปพักในวัด ก็ลุงไปพักในวัดลองดูที่ คำว่าไปพักในวัดพวกหนุ่มพวกสาวพวกผัวใหม่เมียใหม่ก็ว่าไงผู้หญิงกับผู้ชายที่มันอยู่ร่วมกันในห้องนั้นนั้นมันทำอะไรกันอ่ะ มันก็รู้แก่ใจของพวกเรานี่ ปีนั้นผมลงไปอ่างขาง ไปกราบหลวงพ่อบุญหนัก มันช่วงเทศกาลปีใหม่พอดี เต็นท์กลางเต็มอยู่นั่นนะ เพราะว่าไม่มีที่พักมันล้นออกมา วัดวารามก็ต้องเป็นตัวเสริมเพราะว่าเป็นวัดในโครงการหลวง โครงการหลวงเป็นผู้สร้างวัดนั้น เมื่อไรก็โครงการหลวงเป็นผู้ดูแล บิณฑบาตก็บิณฑบาตในโครงการหลวงในดอยอ่างขางนั่นนะ นั่นในเรื่องของเรื่องมัน โอ้ยก็ดูเอานะพวกท่านทั้งหลาย ในช่วงเทศกาลปีใหม่นั้นไปเที่ยวปีใหม่นั้น ช่วงเช้านี่พระเป็นผู้ที่ทำความสะอาด ผู้ที่ฟังตามภาษาธรรมนี่มีแต่ถุงยางอนามัยเต็มในลานวัดนะพี่นาวดิ ผมก็อยู่นั่นพูดให้มันชัดอย่างนี้แหละ พูดตรงๆอย่างนี้แหละ สมควรไหมล่ะ สถานที่ ที่เป็นสถานที่ที่ ทำให้พวกเรานั้นเป็นคนดีละชั่วทำดี กับเป็นสถานที่ที่สั่งสมกองกิเลสเป็นสถานที่ที่เสพกามกันมันสมควรเหรอ พี่นาเอานั่นผมพูดนี่ไม่ใช่ว่าผมมาจับเจ้าหมู่คณะพ่อแม่ครูอาจารย์หรือใครใดๆทั้งสิ้น เราออกมาแล้วสมควรที่เป็นตัวอย่างให้กับโลกให้กับสงสารเขาที่ ผมก็เคยสูบบุหรี่นั่นน่ะ ตั้งแต่เป็นฆราวาสนั่นทำไมผมจึงเลิกได้ หลวงปู่ลากเขประตูด้วยกินหมากจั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 กอยู่ตลอดทำไมจึงเลิกได้ เห็นไหมล่ะเวลาตัดสินปัญหาก็ตัดปัญหาในภาคปฏิบัตินั่น งดบุหรี่ งดหมาก หมากผู้บุหรี่ก็งด เห็นไหมล่ะ งดหมดเลย บุญลาเขมประตูผู้เจ้าก็ให้ฟังกันเทศที่ ภาวนาไปภาวนาไปหมู่ ที่สูบบุหรี่ด้วยกัน ตั้งสัตย์จะไม่สูบบุหรี่อีก ตายก็คือตาย ไม่เห็นว่ามันงอกงามได้เพราะการสูบบุหรี่ ตั้งสัตย์ มันยุ่งเหยิงวุ่นวายเพราะเราบรรพชาอุปสมบทมา ขอเขาก็ไม่ได้เพราะไม่ใช่ญาติไม่ใช่ภาวนา ต้องยุ่งเหยิงวุ่นวายบิณฑบาตขอเขากินมันก็เกินแล้ว ไหนจะยุ่งกับบากผู้บุหรี่ยุ่งเหยิงเห็นไหมล่ะตัดทิ้งปัญหาทิ้งกับหมู่ บุญลาเกมประตูผู้เจ้าก็ เจ้าหนึ่งก็โสตายเจ้าหนึ่งก็โสตาย หิวยิ่งหิวยาที่หิวบุหรี่ที่หิวหมากที่ ก็ภาวนาไปภาวนาไป เห็นไหมล่ะ จิตมันก็ร้อนดิหลวงปู่ล่าเขมาประตูผู้เจ้าก็ อ้าว สว่างขึ้นสว่างขึ้นอ้าว หมู่นี่ก็ตั้งสัตย์กันแล้วเนี่ย ว่าจะเลิกสูบบุหรี่ เอาก็แล้วทำไมจึงเห็นสูบบุหรี่เนี่ย เห็นหมู่ไง เห็นหมู่สูบบุหรี่ ไฟมันสว่างขึ้นสว่างขึ้นไงนี่มันสว่างในจิตนั่นมันเห็นนี่เห็นหมู่ไปแอบสูบบุหรี่อยู่นั่นน่ะ อ้าว ก็ พูดกันแล้วตั้งสัตย์แล้ว ต่อหน้าพ่อแม่ครูอาจารย์แล้ว ยังกลับมาสูบอีกเหรอ ดูที่อำนาจภาวนา จะไปถามจริงๆไม่ได้สูบ ดูสิมันหลอนที่ เฮ้จิตมันหลอนเนี่ยพวกเปรตพวกผีมันมาหลอนมันจะให้ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วเวลาก็ปั๊บเลยนะเห็นไหมล่ะ นั่นเป็นเรื่องของคนอื่นไปส่งนอกทำไม สูบไม่สูบมันก็เรื่องของคนอื่นนี่เรื่องของเราไอ้เรื่องของเรานั่นเห็นไหมล่ะ ซัดกันหนักจนสามารถที่จะยุติวงลงได้ เห็นไหมหลวงปู่ล่าเขมาประตูปู่เจ้าก็ ทำไมจะเลิกไม่ได้ ผมก็เคยสูบบุหรี่ ตั้งแต่โน่นตั้งแต่เริ่มเป็นหนุ่มนั่นน่ะ ตอนแรกผมไม่สูบบุหรี่ ผมไม่แตะเรื่องของมึนเมาต่างๆถูกตอนนี้ตีเตียนว่าไม่ใช่ผู้ชายแท้ ถูกตาหน้า ว่าไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่บุรุษเพศที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้ามึงไม่สูบบุหรี่ มึงไม่กินเหล้า มึงไม่ใช่ผู้ชายที่สมบูรณ์ไม่ใช่บุรุษเพศที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ต้องมาคบกับกูนี่หมู่ผลสุดท้ายก็ต้องได้ฝึก ฝึกด้วยความลำบากฝึกสูบบุหรี่ เลยหาอะไรเย็นๆสูบบุหรี่ที่มีก้นกองเย็นๆบ้างมันสูบเล็กๆน้อยๆเพื่อให้หมู่ ให้คณะเขาได้เห็นนี่สมัยเป็นฆราวาสสูบไปสูบมาบ่อยครั้งบ่อยครั้งมันก็เริ่มชินชาที่ นั่น รู้ไหมล่ะว่าจะเริ่มติดนั่นมันชินชาไปเรื่อยๆชินชาไปเรื่อยๆ จากนั้นก็สูบมาเป็นนิสัยนี่นิสัยมันไม่ดีนั่นมาไปเรื่อยๆมาไปเรื่อยๆจนถึงเข้าปฏิบัติธรรม เนี่ย พอได้ยินได้ฟังการเทศพ่อแม่ครูอาจารย์แต่ละรูปแต่ละรูปที่ท่านสละเป็นสละตายในภาคปฏิบัติผมก็เลยเลิก ถือว่าศีลห้าไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ ผมเชื่อผมงี้นะ เรื่องของมึนเมาก็เช่นเดียวกัน เลิกพร้อมกันทั้งหมด ผมก็ไม่ชอบอยู่แล้วนี่ นั่นน่ะเรื่อง ของมึนเมาเรื่องสุราเรื่องบวกบุ้มพวกเบียร์นี่ก็ผมไม่ชอบอยู่แล้วผมกินกับหมู่กับคณะแค่นั้นเอง เขาจะหาว่าไม่ใช่บุรุษเพศที่สมบูรณ์บริบูรณ์ แต่เมื่อทราบในภาคปฏิบัติ ได้ยินได้ฟังจากพ่อแม่ครูอาจารย์ผมก็เลิก มิตรแท้มีไหมล่ะลูกนี่ครูบาอาจารย์สอนมิตรแท้ไม่มีหรอก ส่วนมากจะมีมิตรปอกลอก เพื่อนแท้ไม่มีหรอกมีแต่เพื่อนปลอม นี่อธิยตโนนาโถตัวแลเป็นที่พึ่งของตน มันก็ต้องตกนรกหมกไหม้จนประมาณไปได้เลิกซะนี่ครูบาอาจารย์สอน บางอาจารย์ท่านเสียแล้วละเอาก็เลิกปุ๊บปั๊บเลย เพราะเราก็คือจริงหน่อยนี่ พ่อแม่ไม่ได้เอาบุหรี่ไม่ได้เอาพวกนี้มาเลี้ยงเรานี่ เลิกปุ๊บปั๊บตั้งแต่นู้น เลิกวันนั้น ไม่มีคำว่ามาอมยาไอ้ลูกอมอมนั่นอมนี่สันก็ไม่มี เห็นไหมล่ะ ถ้าใจเป็นบุญเป็นกุศลแล้วจะเลิกไม่ได้ ยกเว้นจะไปเป็นผีเท่านั้น ผมก็เลิกได้หมดนั่นแหละ ที่จะบอกว่าไม่เคยกินเหล้ามาไม่เคยสูบบุหรี่มาโอ้ย อย่างนั้นผมจะพูดกล้าพูดเลยว่าบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะผมสูบมาแล้ว เหล้าก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะผมก็กินมาแล้วเป็นฆราวาสโน่น สิ่งที่ไม่ดี ทำกับหมู่กับคณะกับพวก นี่การคบเพื่อนคบมิตรเลวเป็นอย่างนั้น มิตรดีพอมีบ้างไหมล่ะ พอมาคบมิตรดีก็มาคบพ่อประเสริฐเจนร่วมทีมเห็นไหมล่ะ พาไปวัดวาอารามพาปฏิบัติธรรมนั่นเริ่มเดินนั่นมิตรดีนะ นอกนั้นก็เป็นยังไงกับพี่นาวนะ เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องของพวกนั้นเราปรับสภาพปั๊บทันทีทันทีทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เพราะมันไม่ดี